คู่กรณีโพสต์หมิ่นประมาทแต่ที่โพสต์มาระยะเวลามันเกิน 3 เดือนไปแล้วนะครับ แต่ตัวเองเนี่ยนะครับเพิ่งทราบนะฮะอาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าเพิ่งรู้จริงๆเพิ่งเปิดเข้าไปดูหรือเพื่อนเพิ่งส่งมาให้ดู แบบนี้จะดำเนินการแจ้งความหรือฟ้องคดีอาญาได้หรือไม่ครับทนาย อันนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับหลักในทาง กฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ ผมมักจะบอกว่าคดีอาญาความผิดต่อส่วนตัวนะครับ ที่ไม่ใช่ความผิดต่อแผ่นดินนะฮะต่อส่วนตัวมีอะไรบ้างเช่นเรื่องของหมิ่นประมาทที่เราจะพูดกันนะฮะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ยักยอกทรัพย์ฉ้อโกง ต้องแจ้งความไปใน 3 เดือน ภายใน 3 เดือน 3 เดือนนี้คืออะไรนะครับ ก็คือนับจากวันที่อะไรฮะวันที่รู้เหตุในการกระทำความผิดของคู่กรณีนะฮะรู้เหตุ แล้วนะรู้เหตุอย่างเดียวได้ไหมต้องรู้ตัวคนทำผิดด้วยนะครับ ถึงจะครบเงื่อนไขนะครับ สองกรณีนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่ารู้ว่ามันมีคนที่โพสต์ประจาน นะ วันไหนนะครับ อันนั้นก็เริ่มนับนะฮะแต่ถามว่า เริ่มนับเนี่ยมันเด็ดขาดไหมก็ยังไม่เด็ดขาดนะมันต้อง2กรณีนะใช้คำว่าและนะต้องครบ2เงื่อนไขนะครับ รู้เหตุในการกระทำความผิดและรู้ตัวคนทำผิดนะครับถ้าหากว่ารู้เหตุเช่น โพสต์วันที่1มกราแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะว่ามันเป็นเฟซอวตารนะไปสืบรู้อีกทีว่านายแดงนะฮะ โพสต์นะฮะเป็นคนที่โพสต์ใช้เฟซอวตารมาโพสต์ผ่านไประยะเวลา 5-6 เดือนอย่างเงี้ยแจ้งความได้ไหมคำตอบคือได้ครับ เพราะว่าครบ2เงื่อนไขวันไหนนะครับ นับวันนั้นนะฮะเป็นระยะเวลา มีสิทธิ์ในการดำเนินการแจ้งความนะครับ หรือฟ้องคดีต่อศาลนะครับ แต่ถ้า ไม่รู้2ข้อนี้ระยะเวลาถามว่านับไหมก็ยังไม่นับนะครับ ยังไม่นับนะมารู้ทีหลังเช่นผ่านไปเป็นปีแล้วก็สามารถดำเนินการแจ้งความหรือฟ้องร้องได้นะครับ เพราะว่ามันไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่า นายแดงเนี่ยเป็นคนโพสต์ ประจานนะโพสต์ทำให้เสียหายนะครับเอามารู้ทีหลังเพราะว่าก่อนหน้านั้นโดนบล็อกอยู่นะ ทำให้ไม่สามารถเข้าไปเห็นได้นะครับนะหรือ โดนบล็อกแล้วก็เพื่อน ตัวเองไม่สนใจเลยแต่เพื่อนเนี่ยส่งมาให้ดูเพื่อนเข้าไปดูนะอาจจะเป็นเพื่อนกับนายแดงนะครับ แล้วก็เลยส่งมาให้ดูอย่างนี้เนี่ยนะครับระยะเวลาเริ่มนับนะตั้งแต่ที่เพื่อนส่งมาให้ดูนะครับ เพราะว่านะ เพิ่งรู้นะครับก็เลยสามารถดำเนินการแจ้งความได้ แต่ถ้ารู้นานแล้วและรู้ว่าเป็นใครนะรู้ว่ามีเหตุและรู้ว่าเป็นใคร ถ้าเกิน3เดือนแล้วนะครับ อย่างนี้เนี่ยขาดอายุความไปแจ้งความหรือฟ้องร้องไม่ได้นะครับนะมันก็จะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆอันนี้ผมก็พยายามหยิบยกมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ว่าแม้จะเกิน3เดือนแล้ว แต่ถ้าครบเงื่อนไขที่ผมบอกนะครับ ว่าเพิ่งรู้ตัว คนทำผิดแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีเหตุกระทำความผิดอย่างนี้เนี่ยสามารถดำเนินการแจ้งความหรือฟ้องร้องได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ สวัสดีครับ